สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาชอบคุณไหม เพราะอะไร อย่าเรียกว่าชอบเลยนะ <laughs> เรียกว่ารักเลยดีกว่านะคะ เรียกว่ารักเลย เนี่ยเขาตกหลุมรักคุณแบบจริงๆจังๆเลยแหละนะ ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึก หรือด้วยเหตุด้วยผลก็ตาม คุณคือคนที่ใช่ คุณคือผู้ชนะ <laughs> คุณคือคนที่ คนที่เขามองเห็นน่ะ แบบ สมมุติยืนในผู้คนมากมายอย่างเงี้ย ก็คือมองเห็นแค่คุณ อย่างนั้นเลยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของเขาด้วย อ่ะ ขอดูหน่อยสิว่า ทำไม ทำไมเขาถึงชอบคุณ เพราะอะไร ทำไมถึงชอบขนาดนี้ จังหวะเวลาที่ใช่ จังหวะเวลาที่ถูกต้อง อืม คุณกับเขาเจอกันในจังหวะที่ดี ในจังหวะที่เหมาะสมนะคะ เอ่อ เช่น เขากำลังโสดอยู่ เขากำลังโสด คุณกำลังโสด เงี้ย เหมาะกัน กำลังโสด กำลังเหงา แล้วคุณเข้ามาพอดี อาหายเหงาเลยทีนี้ จังหวะมันได้ แล้วก็เหมือนกับเป็นคน เป็นคนที่ตรงใจอ่ะ เป็นคนในสเปคด้วย คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆในสายตาเขานะ เขามองว่าแบบ อืม คุณมีเสน่ห์ คุณเท่อะ คุณดูฉลาด ดู ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน เพศหญิง เพศชาย เพศใดก็แล้วแต่นะคะ คุณดูแบบมีความคูลอะ มีความคูลอยู่ในตัว <laughs> ดูฉลาด เซ็กซี่นะคะ แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง บุคลิกดี ท่าทางดี เปิดเผย จริงใจ ร่าเริง สดใส อยู่ด้วยแล้วเหมือนแบบได้พลังงานบวกอะเข้าไปนะคะ ดูมีแรงผลักดัน มีแรงกระตุ้น อยู่แล้วอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะอะไร เพราะตัวคุณน่ะ เพราะตัวคุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความฝัน มีความพยายาม มีการวางแผนการใช้ชีวิต คือเป็นคนใช้ชีวิตอย่างฉลาด ทำอะไรฉลาด ฉลาดเฉลียว แล้วมีความมั่นอกมั่นใจ มันก็เลยทำให้คนที่อยู่ใกล้อ่ะ มี มีความรู้สึกว่า เออ อยากจะดีแบบเนี้ย อยากจะเป็นแบบนี้ รู้สึกแบบ เฮ้ย เป็นแล้วแบบ เป็นแบบคุณแล้วมันเท่จังเลยอ่ะ เป็นแบบคุณแล้วมันดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ความสดใสร่าเริงของคุณ คุณไม่ใช่คนซีเรียส คุณเป็นคนจริงจัง แต่ไม่ได้ซีเรียส อืม เพราะฉะนั้นเข้าถึงง่าย คุยง่าย คุยสนุก อืม เรานึกถึงพลังงานที่เป็นสีเหลืองอะ สีเหลืองดูแบบ มีความ active มีความสดใสอะ คือคุณเป็นแบบนั้น อืม แล้วก็เป็นคนที่ มีความรู้เยอะ มีความรู้ความสามารถฉลาด นะคะ สามารถช่วยเหลือ สามารถให้คำแนะนำทั้งกับเขาและคนอื่นๆรอบๆตัวคุณได้ด้วย ในขณะเดียวกันก็มีมุมที่แบบขี้เล่นเหมือนเด็ก อืม เห็นไหม เป็นบุคลิกที่ น่ารักนะ คือเหมือนจะดูจริงจังแต่ว่ามุมขี้เล่นก็มีอย่างเงี้ย เพราะมันก็เลยดูแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แบบเลื่อยเปื่อยอีเลื่อยเฉอยแฉะไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณเป็นคนเซนซิทีฟนะ คุณเป็นคนแคร์คนอื่นนะ เป็นคนที่แคร์คนรอบตัว แล้วก็มักจะ เอา ปัญหาของคนรอบตัวมาเป็นปัญหาของตัวคุณเอง คือแคร์มากขนาดนั้นเลย เวลาที่คุณรักใครคุณให้ใจอ่ะ คุณให้ใจเต็มที่ แล้วคุณจะเข้าไปแก้ปัญหาให้ ให้เพื่อนฝูง ให้คนรอบตัวของคุณด้วย เหมือนเสมือนว่าเป็นปัญหาของตัวคุณเอง สมมุติเพื่อนสนิทของคุณไปมีปัญหากับใคร คุณจะออกลงออกหน้าแทนเลย อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณว่าใจถึงพึ่งได้อะ <laughs> แล้วก็ มักจะแคร์คนรอบข้าง แคร์ความคิดความรู้สึกของคนรอบข้าง กลัวคนนู้นไม่รัก กลัวคนนี้ไม่รัก กลัวคนอื่นจะ เอ่อ รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเก็บมาคิดมาก เก็บมาเป็นกังวล อืม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อีกส่วนหนึ่งนะ เขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา เขามีความรู้สึกผูกพัน กับคุณมากๆ แบบ ตั้งแต่ ตั้งแต่รู้จักแรกๆเลยอะ เขารู้สึกสนิทใจกับคุณง่าย รู้สึกเข้าถึงคุณง่าย รู้สึกผูกพันกับคุณ เป็นพิเศษ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เหมือนเคย เหมือนเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อน หรือว่าแบบ รู้จักกันดีมากๆอะ แต่ตอนไหนไม่รู้แหละ นะ มา มาเจอกันปุ๊บ มันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในว่าเหมือนเป็นคนที่คุ้นเคยอะ เป็นคนที่คุ้นเคยกันมากๆ รู้จักรู้ใจกันไปหมดโดยที่มันไม่ต้องอะไรมากมาย อืม ส่วนหนึ่งเขาเชื่อว่าคุณเหมือนเป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นโซเมทของเขา เป็นคนที่ตามกันมา ตามกันมาจากอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ใช่ เจอแล้วถูกใจเลย เจอแล้ว เป็นอะไรที่อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก จังหวะเวลาก็ได้ จังหวะเวลาก็เหมาะสม สเปค ตัวตนของคุณก็ถูกใจ ก็ใช่เลย คือทุกอย่างมันลงตัวแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ย เขาก็เลยยิ่งมีความเชื่อว่าคุณเนี่ยน่าจะถูกกำหนดมาแล้ว คุณกับเขาน่าจะถูกกำหนดมาแล้วว่า จะต้องมาเจอกัน ณ วันนี้ ตอนนี้ เพื่อที่จะได้รักกัน เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน อีกครั้ง เราใช้คำว่าอีกครั้ง เพราะว่า อย่างที่บอกอะ มันเหมือนกับมีความผูกพันกันมาจากอดีต จากอดีตชาติ เป็นความรู้สึกของเขานะ อันนี้เป็นความรู้สึกของเขาเลยนะ ที่เขาคิดนะคะ เขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของเขาอะ คุณ เข้ามาในจังหวะที่เขาต้องการใครสักคนจริงๆด้วย เห็นไหม เป็น เป็น เป็นเหมือนแสงสว่าง เป็น แสงสว่างในความมืด เป็นความหวังของเขา เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ มีความหวัง ทำให้เขามีความหวัง ทำให้เขารู้สึกว่านี่คือวันใหม่ของเขาอะ นี่คือวันใหม่ คือชีวิตใหม่ คือ หลังจากนี้ไป หลังจากนี้ไปมันมีอะไรให้เขาได้ตื่นเต้น มีอะไรให้เขาได้จินตนาการ ให้เขาได้วาดฝัน จากที่ตอนแรกอาจจะรู้สึกแบบ ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ได้ ไม่ได้อยากมีใคร ไม่ได้เชื่อในความรัก ไม่ได้สนใจใคร มีคนมากมายมาสนใจเขา แต่เขาก็ รู้สึกเฉยๆอะ รู้สึกแบบอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ แต่พอเจอคุณปุ๊บ มันเหมือนกลายเป็นความรู้สึกแบบว่า มีความหวังขึ้นมาว่า เออ นี่แหละ นี่แหละความรัก ในที่สุดก็ได้เจอความรัก ในที่สุดก็ได้รู้สักทีว่า รักจริงๆมันเป็นยังไง อ่า แบบนั้นเลยนะคะ คุณกับเขาไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้อยู่ในสถานะใด ก็แล้วแต่ไม่เกินหนึ่งปีมันจะมีการพัฒนา มันจะมีการพูดคุยปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง เช่น ถ้าตอนนี้เป็นคนคุยกันอยู่ ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งปีเนี้ย คุณกับเขาได้เป็นแฟนกัน ได้ตกลงคบหากันจริงจัง หรือถ้าตอนนี้เป็นแฟนกันอยู่ มีโอกาสที่จะแต่งงานนะคะ ภาย ไม่เกินหนึ่งปีอะ ภายในไม่เกินหนึ่งปี ได้แต่งงาน หรือบางคนอาจจะแบบมีโอกาสตั้งครรภ์ มีลูกได้นะคะ อ่ะ โอเค ไงก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ